ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງແມັດตี้สะใภ้บ้านสวนเด้อจ้า ມື້ນີ້ເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປກິນແກງເຫັດນະຈ້າ ແກງເຫັດປວກເນາະ ແມ່ຍ່າຊື້ໄວ້ເນາະ ປ້າ ເພິ່ນຊື້ຫຼາຍເດ້ທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ເພິ່ນກໍກຳລັງລ້າງເນາະທຸກຄົນເນາະ ຢູ່ສວນພຸ້ນ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ເຮືອນໃນ ອາລັນຫາກໍມາຮັບເອົາເນາະທຸກຄົນເນາະ. ເຮົາຊິອອກໄປກິນແກງເຫັດປວກເນາະທຸກຄົນເນາະ ແລ້ວກະຄືຊິມີອັນແກງເຫັດລະໂງກແດ່ ເຫັດລະໂງກອັນໂຕວ່າມັນເປັນມົນໆຫັ້ນເດ້ ເຫັດລະໂງກ <laughs> ບໍ່ຮູ້ວ່າອັນຢູ່ອັນຝັ່ງນັ້ນເອີ້ນວ່າຈັ່ງໃດເນາະທຸກຄົນເນາະ ແຕ່ວ່າຢູ່ລາວເຮົາເອີ້ນເຫັດລະໂງກ ໂຕດອກດຳໆນະກໍເຫັດປວກເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກໍມີເຫັດລວມເຫັດຫຍັງຫຼາຍຢ່າງ ແຕ່ວ່າໄດ້ຍິນອາລັນວ່າແມ່ຕາເພິ່ນສັ່ງອັນເຫັດລະໂງກໃຫ້ອາລິດເນາະທຸກຄົນເນາະ ອາລິດວ່າຊິມາກິນນຳ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິມາຕອນໃດ ຊິມາຕອນແລງ ຫຼືວ່າມາທັນຕອນທ່ຽງນີ້ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນສັ່ງນຳໃຜເນາະທຸກຄົນ. ປະ ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍຢູ່ບ້ານສວນເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ຊຸເພິ່ນກຳລັງລ້າງ ແລ້ວກໍຕຽມຊິແກງກິນຕອນທ່ຽງເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຈັກຊິວ່າທ່ຽງກໍວ່າບໍ່ແມ່ນເນາະທຸກຄົນເນາະ ບ່າຍແລ້ວ ບ່າຍ 2 ໂມງແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ໄປຈ້າ ເຈີກັນຢູ່ບ້ານສວນເດີ. ຮອດບ້ານສວນແລ້ວ ສະບາຍດີອ້າຍ. <laughs> ຕຶງ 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 ອາມີ
ນີ້ຂອງຕ້ອນ
ຂອງຕ້ອນແມ່ເຖົ້າ. ເຫັດດອກໃຫຍ່ ອໍ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້
ປັດ ອີຫຼ້າຄືບໍ່ມາລ້າງຈ່ອຍຫວາ?
ເອົາ
ເອີຍ ຈວຍເດ້ ຈວຍ
ຈວຍເດ້ ກະໂປງພຶງຕິ. <laughs> ໂອ້ ໂອ້ ສະເພາະເພິ່ນຈັ່ງຊື້ເນາະນີ້ນະ ພີ່ນ້ອງ ກະດອກກະເດຍ. ໂອ້ຍ ເຮົາມາປິດທ້າຍເລີຍ ເຮົາມາຕອນແລ້ວ. <laughs> ນີ້ທຸກຄົນ ນ້ຳທີ່ເທົ່າໃດແລ້ວນີ້ຮະ?
ສຸດທ້າຍ.
ເອົາເຄື່ອງລົງຢູ່ລົດນ້ຳກ້ອນ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ປ້າ ມີແຕ່ດອກຈຸ່ມໆໃຫຍ່ໆທຸກຄົນ ຜູ້ ຜູ້ ປ້າໂທ້ ເຫັດປວກເດີຄ່ະ. ຢູ່ເຮົາຍັງບໍ່ອອກຊ້ຳ. ເມື່ອກີ້ນີ້ກະເຈົ້າກະເຈົ້າໃຫ້ເຮົາໄດ໋ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຖາມວ່າຖົງເທົ່າໃດ. ທຸກຄົນ
ແມ່ເຈົ້າໃຫ້ເຂົາແກ້ວຫາໃຫ້ອີກ.
ເຫັດລະໂງກບໍ່?
ເຫັດອັນນີ້ມັນຖືມາ
<laughs>
ເດັກພົງມາໃນວົງການນີ້ວ່າ ເດືອນລະກີ່ລ້ານນະເນຍ ຄ່ານົມລູກເດືອນລະກີ່ລ້ານນະເນຍ.
ຮ້ອນຢູ່ບໍ່ແມ່ນີ້ຮະ?
ລຽງເດີກະເປົານ້ຳກ້ອນ.
ເອີ ນ້ຳກ້ອນ ຮ້ອນຢູ່ບໍ່?
ຮ້ອນແລ້ວມັນດຳ ຂູດບໍ່ ເຂົາຂູດບໍ່ຄັກ.
ອ່ະ ຂູດເອງບໍ່ ໄດ້ລໍເຂົາຂູດໃຫ້ແລ້ວລ້າງບໍ່?
ເຂົາຂູດໃຫ້ ເຈົ້າແກ້ວຂູດ.
ເອີ ກໍເຈົ້າຂູດໃຫ້ແລ້ວເດ້ທຸກຄົນເອີຍນີ້ຮະ. ແລ້ວເຮົາກໍມາລ້າງເອົາເນາະ. ໃຄແນ່ຊະ ຍັງມີ <laughs> ຍັງຂູດຢູ່.
ອັນຂູດກໍມີ. ຕົວກ່ອນນະຂູດ.
น่ะ เฮ้อ
อยู่น้ำเผาบ่อยู่
อยู่น้ำเฒ่าบ่
ไปแต่งกันนะผมกินได้ไปแกงเห็ดได้แบบนี้
เออตำหุ่งอยู่รถได้นะ
เดี๋ยวเอาลงมา
ลงละเออ นี่ ฮัลโหลฮัลโหลมักเฉียกลีนออกมาเว้ย
นี่แหละนะ
เขียวสิออกวะเออ
หมดใหม่เรื่อยๆเจ้าน่ะ
หาย
สบายดี
เอ้างงงง <laughs> โอ้สิเอาหลานเลย
เอามา
เออ เอาอุ้มเอา
ไอ้แพงเด็ก
8 โลป่ายที่เข้า9 โลหรือเปล่าจ๊ะ
คุณอ่ะโอ้ยยกบ่ขึ้น
หืม
เอ้ย
อยู่น้ำเท่าเด้อ อยู่น้ำเท่าเด้อ แม่ไปแกงเห็ดเด้อ
แกงเห็ด
แกงเห็ดกันเด้อ
แกงใส่ผักติ๋วเด้อ
ไปไป ต้องมาหามเอาแหละนี่ค่ะให้อันนั้นหามไปบ่ ได้บ่
จะหาม
มาสไปนำกันสองคนมานี่
อยู่ดีๆได้โอ้
จับเข่งนะ
ฮะฮะ
หามจับเข่งหูเข่ง
โอ้บ่ได้ซะมือเดียว
เออ
อันนั้นมา
อันนั้น
มาชิวเอาซะในมือเจ้านี่ ได้มากระบะ <laughs> คู่เขาไปหากระบะพวกนี้
เนาะ ผู้ซื้อนี่ยังลำบาก
ผู้ซื้อมาก็ยังลำบากอีก
ง่ายไม่ยังง่ายบ่ไม่ยังง่าย
เพื่อสิได้กินเบิ่งแน่พี่น้อง <laughs> หาเม็ด
16 โลนะจ๊ะเบาๆ
ว้าเบาๆอะไรเบาคะ
เบาๆก็ตังเป๋าตังเบาค่ะ
ตัง เบามากเลยค่ะ16 โลเบาๆป้าโถวันนี้ได้16 โล
จ้า
โอ้ย
16 โลค่ะกำลังสั่งหาโลขึ้นเรียงให้พ่อ
พันนะ
จ้า
อาโก
นี้เห็ดเป็นเห็ดเลย
เห็ดเป็นเห็ด สามสิจ่าย
ออกแล้วพนักงาน
เออ พนักงาน
จ่ายค่ะ
พนักงานไม่ไหวแล้วดิ ตัวเห็ดก็เห็ดแท้เห็ดว่ากำลังออกเนาะ เอาแกงเลยซะบ่ ผู้แกงเห็ดก็มี เบิ่งดูค่ะ โอ้ยเห็ดละโงกอีก แกงเห็ดระโงกเด้อพี่น้องนี่นะแซ่บๆเด้อจ้า มาเด้อจ้า
จ้า
จักหน่อยก็อยู่สวนเฮาก็ออกแล้ว แม่เอ้ยเข้าหาบูดเฮาบ่ได้เอามา
อ่ะโอ้ยสมพรไม่เฒ่าแห่งญาติเราเจ้าบ่เข้ามาแม่นแท้ๆ
บูด
เบิ่งดูเขาเนี่ยค่ะคันมันบูดแล้วเบิ่งดู
ใช่ว่าหุ้งหรือมา
โอ้ย
โยคนนั้นเออ
เฮาหุงเมื่อคืนนี่
เออแต่คืน
แม่นแหละมันบูด
คือว่าจะเอาใส่ตู้เย็นเอาใส่
บ่เฮาออกมาแม่นในโต๊ะ อุ้ยตีนใหญ่คักอหลีคือสิหวานเนาะจี้เด้เนาะมันบ่มีไฟบ่
ไม่ค่ะ อบเอาก็ได้ค่ะ
อุ้ยจี้ทาเกลือมาสิอบซะ
อบค่ะ เอือบแล้วก็อบเอาเออ
เนาะ เออเออเดี๋ยวแม่ตีสิอบเห็ดเด้อทุกคนเด้อขออนุญาตพักคลิปก่อนเด้อพี่น้องแม่ตาสบายดีหรือยังคะค่ะเห็ด
จ้า
<laughs> ค่าเก็บเห็ด
มาเด้อมาเด้อไผสิมายามแม่ต้าจะมากินเฮ็ดมาเด้อ
มาตอนนี้เด้อดิ กันมาตอนเฮ็ดเบิดแล้วบ่ได้กิน <laughs> อาจ้า
อันนี้ก็เพื่อยามบ่มีหั่นล่ะ ต้องมาจะคือนางอันนั้นนะนางลิต้านางลิต้าเจ้าหั่นนะ
นี่ ทุกคนเก่งเลยเด้อพี่น้องป่นกันเลยเนาะผดจวกจวกจวก ตักกระจกไหม หอมดิน้ำลายเตะ <laughs> โอ้เห็นในไผ่อยากน้องก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
มาค่ะมาค่ะ
นี่
บ้านสวนเรายินดีต้อนรับค่ะ
น้ำลายแตกเห็ดกับพอดีอยากกินเนาะอันตวนเห็ดละโงกหะนะ
อืมพอดี
พอดีจูบปรึ๊บปรึ๊บหะนะ
จ้า
อยู่สวนเขาเห็ดละโงกบ่หลายเนาะแต่เห็ดปวกนี่แน่นอนจ้ะ
เมื่อเช้านี้พอดอยไปหาได้7-8 ดอก
เออเห็ดละโงกอะซ้ำนั่นแหละ
ยังจูมอยู่มันกำลังเริ่มสิออก
มันออกแบบมายำมายำ โคตรคักเลยพี่น้อง แซ่บแม่นบ่
อร่อยแล้วค่ะ
แซ่บซอยปลาโตปลาพี่น้องเจอกันอยู่โต๊ะอาหารเด้อ
อร่อยจัง นัวละบ้านัวละบ้าโอ้เรียบร้อยแล้ว
นัวแล้วนัวแล้ว <laughs> เป็นนัวเครื่องจอง
นัวนัวเด้อแซ่บใส่หลายนัวหลายเด้อ
มาเข้ามาเข้ามา
ทุกคนอาหารบ่ายเฮามาเลยเด้อบ่าย3 โมง
นั่งนั่งพักก็ได้ลูก
<laughs> แกงเห็ดละโงกใส่กับเห็ดปวกเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีทอดเขียดเนาะเมนูของแก้ม
ของเกม
ของแก้มเบียร์เด้ แต่กินกับข้าวแน่นี่อันนี้คือปิ้งซีนบ่ได้ปิ้งเองเนาะอบเอาแน่
เย่ ตัวนี้แล้วค่อยหมักกับแจ่ว
อันนี้อารันมัก
เฮ็ดนี่ข่อยก็หมักเลย
อันนี้ก็แจ่ว แจ่วอย่างเนาะ
เจ้าเฮ็ด
แจ่วเห็ดแจ่วเห็ดปวกน่าจะแม่แจ่วเห็ดปวก
แจ่วเฮ็ด
แล้วก็ตำมะฮุ่งอ่ะตำมะฮุ่งเขาก็ซื้อเอาเนาะทุกคน <laughs> ว่าทันได้แกะซ้ำได้ตัวแกะแล้ว ยังอีกเมนูหนึง
ไม่เอา
อิหยัง
อบเห็ด
แก้วนั่นมาให้แม่เนี่ย
แบบอยากปิ้งเอาหานะแต่ว่าบ่อยากปิ้งอบเอา
แก้ว อันนั้นนั่นเด้อ
เออใส่
<laughs> อบคือซีนนี่
เครื่องทอดน้ำมัน
นี่แหละคุณแม่มาเลยเด้แซ่บบ่
แซ่บค่ะ
น่าหวานจวดเลย
คุณแม่ซิมแล้ว
แม่ชิมแล้วนี่
ยังไม่ได้กินนะคะมีแต่ซิมแล้ว
มีแต่ดอกใหญ่ๆชิมซื่อๆดิ
อาชิมไหมลูกเอาแม่จากดอก
เอาเจ้า เลยขอบใจเจ้า
ชิมเบิ้งชิมเบิ้งนะลูก
ปิ้งกินมาเนาะ
ลองเบิ่ง
ปิ้งบ่ได้แก้ว
ครับ
เอือบยังบ่
ครับครับ
ใส่รสดีกับอันเกลือ
เดี๋ยวนิดนึงอร่อย
นิดนึงเอาลงกลางบ่
เป็นได้หางต้องเกมเป็นได้หางกินกับข้าว
เออได้แม่
อืมห้าเคยกินอยู่
หาเคยกินเอ้าปิ้งเห็ดปวก
เนี่ย
อืม
แซ่บไดหอมตอนปิ้งแห้งหอม
ห้าเคยกิน
เอานั่งนั่งลูกนั่ง
อืม
เจ้าเจ้าเจ้า
นั่งเลยเอาแต่
ใช่ป่ะ
อืม
ครอบครัวกันเองเด้อนั่งเด้อ
อันแรกค่อยคือพอตอนอีแม่พานปิ้งสู่กิน แซ่บ
บ่ต้องทาเจียวหยังเลยนี่ก็แซ่บ
แต่แซ่บมันหวานเด้มันนัวตีนมันใหญ่
ใส่แล้ว
ตีนมันใหญ่นะทุกคนมาเด้อทุกคนกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ อยากสดให้ FC ได้เบิ่งอยู่
จักหน่อยเพิ่น
แต่ว่า
ความ ความบูดเรื่อง
เฮ้อ จะไปเถ่าบ่คือซีเมนต์ตัวนั้นติ
จังหน่อยจังสดเนาะทุกคนเนาะ
มีสองป่ะ มี
จังหน่อยจัง
แม่
ยูทูบบ่เทือน
สด
เฮ็ด YouTube
ว่า
ยูทูบเบอร์ได้น่ะ
คอยว่าแล้วก็เห็นเราจับมา
แม่บ่คืนเงินเอาไปเด้อ
มาทุกคนเฮาสิซิมแกงเห็ดปวกกับเห็ดละโงกเนาะนี่โอ้ยเอาดอกใหญ่ๆเลยเฮ้ย
เจ้าเฮ็ดอีกแล้วไป
อันนี้เห็ดปวกเนาะ
มันอยากไหมฮะ
อยากนำบ่ลูก รอสักครู่ <laughs> สิงอนหัวลูกเสร็จแล้วเนาะ นี่พี่น้องมาเด้อ หวาน อร่อย
หวานอร่อย
นี่ทีเด็ดนะ
หมักเลยเนาะติดใจแล้วเนาะ
ติดใจเลย อ๋อที่ดู
มาลานได้กินครั้งแรก
เฮ็ดยังก่อนเนี่ย
เห็ดปวก
เห็ดปวกจ้า
ไปได้เห็ดปวกมาต่อเห็ดละโงกมานี่พี่น้อง
บ่ฮู้นะ แม่เลยกินตอนปลาแดก
แล้ว แม่ตักตำหุ่งเลย อร่อยค่ะขออนุญาตกินข้าวกันเด้อมาเด้อกินข้าว
นี่เขียนแห้งนะลูกนะ
บ่สองคนนั่นเฮ็ดหยังอยู่คือบ่มาปานนี้
เที่ยงนะข้าวบ่ายนำกันเนาะทุกคนเนาะ ทุกคนหลังจากกินข้าวแล้วเนาะ บรรยากาศบ้านสวนพ่อเฒ่ากำลังเจ้ามาฝนบ่ตก ตกเลยได้บาทนี้
เฮ็ดเวียกแล้วก็จะตกเลย
<laughs> เธอไปทำอะไรมา
นะ
ทำไมเปียกปันมาตรงน้ำ
แมวตกน้ำซะ
<laughs> แม่ตรงน้ำ
มาตกน้ำ
<laughs> อยากน่ารักขึ้นหน่อยหนึ่งวะแล้วอ้าย จ้ะ เน่เน่อยากเอาอีกเลยจ้าเอ อ้าวนั่งชมลาน บรรยากาศก็ดีดีได้ป่ะนี่ฝนตก ตกแห้งเติบนะทุกคนแต่ว่าตกบ่ดนเนาะแป๊บเดียว เริ่มค่อยแล้วตอนนี้ เมื่อกี้นี่ค่ะแห้งแห้ง อากาศดีมากค่ะ พอดีกินข้าวแล้วเนาะข้าแม่ก็ได้ฮุบแล้วนี่ <laughs> ใครจะกินข้าวแล้ว เอากินข้าวอยู่บนนี้เนาะพอฝนมันพะลงมาเลยเปียกไปเลย แต่ใครเนี่ยจะกินแล้วแล้วเนาะ เบิ่งบรรยากาศเนาะทุกคนเนาะ